สวัสดีค่ะ พี่รันนะคะ ประเทศญี่ปุ่น เป็น FC น้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็ติดตามให้กำลังใจสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งของทุกคนนะคะ แล้วก็รวมของพี่รันด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้แล้วก็ ให้กำลังใจทุกคลิปทุกไลฟ์นะคะบอสโจก็ขึ้นไลฟ์วันนี้ก็ขึ้นไลฟ์แล้วนะคะ พูดเรื่องน้องก้อย เคลียร์ปมดราม่าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขอให้เป็นกำลังใจให้กับบอสโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ แล้วก็ อุ๋งอิ๋งของเรานะคะ พี่รันก็ ติดตามน้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็เป็น FC น้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็ ช่องพี่รันจ้าประเทศญี่ปุ่น ก็ หวังว่าทุกคนจะเข้ามาให้กำลังใจ แล้วก็เราจะเป็น เขาเรียกว่า เป็นกำลังใจให้คนคิดดีทำดีเนาะ อย่างน้องอิงเขาก็ เป็นเด็กที่คิดดีทำดี แล้วก็เป็นเด็กกตัญญู ถ้ามันน้องไม่คิดดีทำดี น้องคงไม่ได้ เด็กกตัญญูนะคะ ปีนี้นะคะ น้องก็ได้รับ ลูกกตัญญูนะ แห่งปีนี้ แล้วก็ บอสโจก็ได้รับรางวัลหลายๆหลายๆรางวัลนะคะ และนี่ก็มาดูความน่ารักนะคะของน้องอุ๋งอิ๋งกับน้องลำเพลินนะคะ ต่อไปน้องอุ๋งอิ๋งกับน้องลำเพลินก็จะเป็นคู่ขวัญของเรานะคะ คู่ขวัญของ FC ทั่วโลกเลยนะคะ น้องลำเพลินก็จะก้าว เดินตามรอยสานต่อเดินตามรอยพ่อโจนะคะ แล้วก็ พี่สาวที่น่ารักนะคะ น้องอุ๋งอิ๋งของเรานะคะ แล้วก็ น้องลำเพลินก็น่ารักมากนะคะ ร้องเพลงได้ทุกเพลงเลยนะคะ มาดูความน่ารักของสองคน สองคู่ได้เลยนะคะ ก็ขออนุญาตเอาคลิปมาให้ลงกันนะคะ มาดูกันเพราะพี่รันอยู่ต่างประเทศเนาะขอบพระคุณมากค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้พี่รันเป็น FC น้องอุ๋งอิ๋งนะคะเอามาดูความน่ารักของสองคนพี่น้องนี่เลยนะคะ น้องอุ๋งอิ๋งกับน้องลำเพลินค่ะน่ารักมาก นี่
ลูกพ่อโจค่ะพ่อโจเป็นใครลูก
พ่อป๋า พ่อป๋าค่ะ
เป็นพ่อป๋าถ้าหนูเป็นลูกพ่อโจจริงๆหนูต้องร้องเพลงพ่อโจได้
นาตา ของท้อง
น่ารักมากเลย
เจอ หลายทีเพียงเธอ เจอแล้วในคำว่าแล้วเธอแอบมีเขา ตัวเราหัวใจ
เพลงนี้ชื่อเพลงอะไรลูก
<laughs> จบแบบบอเท
จบแบบบัวแท้ค่ะ
ฝากเพลงพ่อหนูด้วยนะคะแล้ววันพรุ่งนี้พ่อหนูจะไปร้องเพลงอะไรนะ
หนึ่งข่าวให้พอน้ำแน่
จบแบบบัวแท้
จะไปใส่ซิงเกิลก็คือหนึ่งเขาให้พอนะ หนึ่งเขาให้พอนี่
ข้อมูลมากเกินไป
ข้อมูลมากเกินไปเดียวมันเอื้อเล่อ
เฮ้ย
น้องลำเพลินเจ้าของรถแฮ
ลองเพลงจบแบบว่าเทมาหัน
เออ
เฮ้ยมันก็พอมันลองอยู่เด้อ
เฮ้ยเว่าได้เว่าขาดเนาะกระเทือนลูกสาวไปมาน้ำกันสองคนแล้วบัดนี้สิแกกเสือวานุ่นนะครับครบ200,000 200,000วิว
200,000 วิววันนี้เสี่ยนนท์ลำเพลิน Official นะฮะผู้บริหารหนุ่มเหมือนกันนะคะหัวคอยนี่ละ แต่ว่า
น่ารักมากเลยนะคะ
เอาไม่ว่า
เขาสิฮ้องเพลงกับน้องอุ๋งอิ๋ง
ไปแล้วมือไปยังบาดเนี่ย
น่ารักมากแล้วก็ โอ้ยเนาะ
เคยทำให้เสียใจแค่ตัวไม่ต้องพี่แอบไปมีผู้ไม่เคยเป็นคนหลายใจฮักใครบ่ฮักจริงสิ
ดูน้องลำเพลินนะคะ น้องลำเพลินกับน้องอุ๋งอิ๋งร้องเพลง
ชีวิตจริง มันจบบ่เทดอกเด้อ
จบแบบบ่เท่
ไปกดเข้าไปใน YouTube กดไลค์กดแชร์ให้น้ำแน่จบแบบบ่เท่ของพ่อโจและก็ของน้องอุ๋งอิ๋ง
นี่
ฝากไปกับพี่
เขาบอกว่าทำให้ผู้หญิงอกหักไม่ใช่ลูกผู้ชาย
เออ
ผู้ชายไม่เจ้าชู้มันงูไม่มีพิษแต่ว่าผู้ชายเปรียบเสมือนกาแฟ
น้องอุ๋งอิ๋งกับน้องลำเพลินค่ะ จูงแขนกันไปนะคะ รับพวงมาลัย โอ้ลูกโป่งน่ารักมากเลยค่ะ
กับงานเพลง1 วัน 3 ล้านวิวกับงานเพลงนี้ที่มีชื่อว่า
เลิกเขาสะอาย
มาลำเพลินเอามา อุ้ยร้องได้เพราะเพลงเหนียวร้องได้ไหม
มาฟังน้องลำเพลินร้อง
ลูกเลยจ่ายไว้เป็น20 บาท
ขออนุญาตนะคะเด้อ หนึ่งซิงเกิลก็แล้วกันนะคะหนึ่งผลงานเพลงสื่อสารค่ะฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องชาวศรีสะเกษสุขุมสุขนก็แล้วกันนะคะเด้อ
ได้ไหมเราเยี่ยมที่ดีเราใหญ่กว่า
บ้านบ้าน เป็นบุญใจค่ะ จะโอ้หน้าห้านเต็มค่ะ โอ้ยดูสิเด็กๆ
Google 広告ならあな
เด็กๆเพียบเลย เด็กๆเพียบเลยค่ะ น่ารักมาก เด็กๆเพียบเลยอุ้ยเนาะ เฮาสิมาดูกันมานํกันค่ะ เด็กๆเพียบเลย รุ่นไหนนะคะเนี่ยรุ่นอุ๋งอิ๋ง เด็กๆเพียบเลยเต็มเลยเด็กๆร้องกันได้หมด น้องลำเพลินก็มี FC นะคะ เห็นไหม FC น้องลำเพลิน <laughs> FC น้องลำเพลินค่ะ FC น้องลำเพลิน FC น้องอุ๋งอิง ร้องกันได้หมดค่ะ หน้าห้านหน้าห้าน สุดยอด อุ๋งอิงจูงมือน้องลำเพลินนะคะ น่ารักมากเลย แต่พักกระเดาขมขม
อุ้ยได้หอดพวงมาไล่บ้าง เก่งมากค่ะรับไป20
ดูน้องลำเพลินสิถือไม้ น่ารักมาก
โอ้ยสวรรค์ได้ครับ
คู่ขวัญขวัญใจมาแรงตอนนี้นะคะ อุ๋งอิงแอดลำเพลินค่ะ
แต่ว่ามันหลานไปเห็ดปากก็เป็นมาได้แม่มัน ตึกในอยู่ตอนนี้ไหม
<laughs> โอ้ นี่ ผู้นาผู้ให้ FC เยอะมาก สุดยอด เดาขมขม โอ้โห น่ารักมากน้องลำเพลินอุ๋งอิงขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ว่าคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่นะคะขอบคุณสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะขอบคุณ อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงขอบคุณน้องลำเพลินนะคะ love ๆค่ะจากพี่รันนะจ๊ะช่องพี่รันนะจ๊ะประเทศญี่ปุ่นค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะเป็น FC อุ๋งอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ